ว่า To be number one 14 days Premium Youth ดังนั้นเราจึงมาเชิญชวนทุกคน ได้ให้เห็นความสำคัญที่ทางจังหวัดเอง ก็ได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายนะครับ เพื่อที่จะให้ในจังหวัดขอนแก่น ในการที่จะร่วมกันป้องกันควบคุม และเป็นตัวอย่างให้กับคนขอนแก่น ทั้งนี้เรา
ประมาณสัก10 วินาทีนะคะ เพื่อเราจะเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ร่วมกันนะคะ เป็นการบันทึกภาพ ขอท่า To be อีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะขอทุกๆคนนะคะ จากวันนี้ไปจนตลอดไปนะคะ ที่ยังมีโควิดผู้สื่อข่าวได้บันทึกภาพเลยนะคะ ก็ทำต่อเนื่องไปตลอด และน้องๆก็มีส่วนสำคัญในกิจกรรมทุกๆกิจกรรม
ได้เชิญชวนเยาวชนนะครับ ที่จะเป็นพลังในการเชิญชวนให้มารุกกันนะครับป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สืบเนื่องจากผู้ป่วยรายที่ 5 ประทานโทษครับ รายที่ 6 ถึงรายที่ 10 ของเรานั้นนะครับเป็นเด็กวัยรุ่นเยาวชนนะครับดังนั้นเราจึงปรับแนวความคิดในการที่จะได้เชิญชวนให้เยาวชนได้มาเชิญชวนกันเองนะครับ เพื่อที่จะให้เขาพูดภาษาเดียวกันวันนี้เราจึงได้ขอให้กลุ่มพลังที่มีพลังมากที่สุด รวมเป็นกลุ่มเป็นก้อน แล้วก็สามารถทำกิจกรรมที่ประจักษ์ผลสำเร็จมาแล้ว คือกลุ่มเยาวชนแกนนำและสมาชิก To be number one ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น ได้มาร่วมประกาศเจตนารมณ์ในการที่จะกระทำ4ประการครับ ประการที่1ก็คือจะขอให้กักตนเองอยู่ในบ้านพักอาศัยนะครับจำนวน 14 วัน ประการที่2คือจะไม่ทำกิจกรรมกลุ่มนะครับ ร่วมกันนะครับก็คือการรวมกลุ่มของกลุ่มเยาวชนเป็นระยะเวลาไม่ต่ำกว่า 14 วันเช่นกัน นะครับ ประการที่ 3 ก็คือเยาวชนของชาวขอนแก่นทั้งหมด จะร่วมกันดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหมอชนะ นะครับ เพื่อให้ในการสอบสวนและติดตาม การแพร่ระบาดนั้นได้มีประสิทธิภาพสูงสุด และประการสุดท้ายประการที่ 4 ก็คือ ในการที่หากมีความจำเป็นที่จะต้องออกไปในพื้นที่สาธารณะ เยาวชนคนขอนแก่นทุกคนจะร่วมใจกันสวมใส่หน้ากากนะครับ ล้างมือบ่อยๆรักษาระยะห่างทางสังคมแล้วก็ใช้แอปพลิเคชันไทยชนะ แล้วก็หมอชนะให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่งเราเชื่อมั่นเหลือเกินว่าหากพลัง กลุ่มเยาวชนและแกนนำนะครับของ To be Number One จะได้พูดคุยกันภาษาเด็กภาษาเยาวชนจะทำให้การสื่อสารนั้นมีประสิทธิภาพสูงนะครับแล้วก็จะทำให้มาตรการการป้องกันแพร่ระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่นนั้นได้มีประสิทธิภาพสูงสุดต่อไปครับ
มีการพูดถึงว่าถ้าเกิดมีการคุมเข้มในตรงนี้ได้ และมีการระบุว่าอาจจะมีการพิจารณาการจัดงานสงกรานต์ตรงนี้ยังไงครับท่าน
ครับอันนี้เราเป็นหลักการประกันที่เราคิดแล้วก็ท้าทายเชิญชวนประกอบกับการท้าทายนะครับพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่งก็ต้องขอขอบคุณท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะครับที่ได้จุดประกายในเรื่องต่างๆเหล่านี้สืบเนื่องจากตั้งแต่เมื่อปีที่ผ่านมานะครับปี 2563 ซึ่งเป็นช่วงการระบาดครั้งแรกของโควิด -19 นั้นทำให้กิจกรรมสำคัญสำคัญ นะครับในจังหวัดขอนแก่นนั้นได้ถูกเลื่อนถูกยกเลิกไปหลายกิจกรรมนะครับดังนั้น พี่น้องประชาชนเองก็มีความคาดหวังว่าหากเราสามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับซึ่งในชั้นต้นนั้นเราคิดว่าใน2วงรอบของ การอายุของเชื้อเขาคือ2วงรอบ14 คูณ 2 ก็คือ 28 วันนั้นก็น่าจะเป็นประสิทธิภาพสูงสุดที่อาจจะเป็นการยืนยันได้ว่าหากไม่มีผู้ป่วยรายใหม่ปะทุขึ้นในพื้นที่ ก็เป็นความเชื่อมั่นว่าคนขอนแก่นนั้นน่าจะมีภูมิคุ้มกันหมู่หรือปลอดเชื้อไปแล้วรวมถึงประการที่2ก็คือด่านคัดกรองทั้ง5จุดของเราและก็ด่านที่สนามบินที่สถานีบขส.และสถานีรถไฟซึ่งเรายังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งมาตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2563 นะครับก็จะยิ่งเพิ่มความมั่นใจว่า หากมีการเฉลิมฉลองหรือมีการจัดงานประเพณีหรืองานวัฒนธรรมต่างๆเฉพาะคนขอนแก่นในช่วงหากเรามีการปลอดเชื้อนั้นเรายังคิดว่าจะสามารถควบคุมและเป็นการยืนยันความมั่นใจพร้อมกับเป็นการท้าทายให้ทุกคนได้ความร่วมมือไปสู่เป้าหมายของจังหวัดขอนแก่นเราร่วมกันครับ
การกำหนดมาตรการนี้เราวางกรอบยังไงครับจนสามารถที่จะประกาศจัดกิจกรรมได้
ครับจะต้องดูครับอันที่หนึ่งคือ หากไม่มีผู้ป่วยรายใหม่ภายใน 14 วันนะครับก็จะถือว่าเป็นการสำเร็จขั้นที่หนึ่ง แต่ดังที่กราบเรียนครับเราจะวางไว้สองระยะของการแพร่ ของการเจริญเติบโตของเชื้อเขานะครับก็คือ 28 วันนับตั้งแต่วันสุดท้ายที่เราเจอผู้ป่วย รายที่ 10นะครับเป็นสำคัญก่อนนะครับแต่ถ้ามีผู้ป่วยรายใหม่ปะทุขึ้นเมื่อไหร่เราจะเริ่มนับ 14 วันเป็นอีกครั้งแรกแล้วก็อีก 14 วันอีกรอบหนึ่งเป็น2รอบนะครับ